6 อาหารขับสารพิษออกจากตับของเรา 1. มะนาวครับผม ผลไม้รสเปรี้ยวครับที่มีประโยชน์อย่างมากมายครับอุดมไปด้วยวิตามินซีครับซึ่งทำหน้าที่เป็นสารล้างพิษในร่างกายของเราครับป้องกันภาวะขาดน้ำครับนอกจากนี้ครับมีคุณสมบัติในการทำความสะอาดครับซึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับอาหารที่ช่วยทำความสะอาดตับของเราได้ครับนอกจากมะนาวแล้วครับการรับประทานผลไม้รสเปรี้ยวอื่นๆเช่นส้มส้มโอครับรวมไปถึงผักที่มีวิตามินซีสูงอย่างมะเขือเทศก็ช่วยขับสารพิษออกจากตับของเราได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ 2. มะรุมครับผม จัดเป็นผักสีเขียวครับที่อุดมไปด้วยสารอาหารและสรรพคุณทางยาครับคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญในมะรุมครับก็คือช่วยปรับระดับน้ำในร่างกายให้สมดุลครับและนำไปสู่การล้างพิษการย่อยอาหารที่ดีขึ้นครับและจากการผลการศึกษาของสถาบันสุขภาพแห่งชาติประเทศอเมริกาครับเพราะว่าสารสกัดจากมะรุมครับสามารถช่วยลดอาการของพังผืด ในตับของเราได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 3. ชาเขียวครับผม มีสารต้านอนุมูลอิสระครับที่เรียกว่าคาเทซินสูงครับและยังมีคุณสมบัติในด้านการล้างพิษชาเขียวครับได้รับการพิสูจน์ว่าช่วยปรับปรุงระดับเอนไซม์ในตับครับลดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันครับรวมถึงครับยังมีส่วนช่วยเกี่ยวข้องกับการลดไขมันสะสมในตับครับได้อีกด้วยครับจากการศึกษาครับพบว่าผู้ที่บริโภคชาเขียวเป็นประจำมีโอกาสน้อยมากครับที่จะเป็นมะเร็งตับครับผม 4. ขมิ้นชันครับผม หนึ่งในเครื่องเทศครับที่ได้รับความนิยมก็คือขมิ้นชันครับเป็นหนึ่งอาหารที่ช่วยล้างสารพิษตับได้ครับช่วยรักษาตับให้แข็งแรงครับโดยป้องกันความเสียหายของตับและการสร้างเซลล์ตับที่แข็งแรงขึ้นมาใหม่ครับนอกจากนี้ครับขมิ้นชันครับมีส่วนช่วยให้ร่างกายผลิตน้ำดีให้มีคุณภาพมากขึ้นครับปรับสมดุลของการทำงานของถุงน้ำดีและตับอ่อนได้ดีอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 5. ถั่วเขียวครับผม ในถั่วเขียวครับมีเส้นใยอาหารและก็ไฟเบอร์ที่สูงมากครับช่วยในการทำงานของตับ เนื่องจากไฟเบอร์เหล่านี้ครับมีส่วนช่วยในการลดความดูดซึมไขมันในร่างกายครับทำให้ไม่ให้เกิดภาวะไขมันพอกตับตับจึงสามารถผลักของเสียออกจากร่างกายได้ดีอีกยิ่งขึ้นเลยครับผม 6. กาแฟครับผมกาแฟยามเช้าครับมีประโยชน์อย่างมากเลยครับเพราะว่ากาแฟจัดเป็นหนึ่งในอาหารที่ช่วยทำความสะอาดตับได้ดีที่สุดครับกาแฟช่วยปกป้องตับจากโรคต่างๆครับจากการศึกษาพบว่าการดื่มกาแฟครับช่วยป้องกันตับจากโรคตับแข็งหรือความเสียหายถาวรในผู้ที่เป็นโรคตับเรื้อรังครับการบริโภคกาแฟครับเป็นประจำก็จะช่วยป้องกันการสะสมไขมันและคอลลาเจนในตับครับซึ่งทั้งสองสาเหตุนี้เป็นตัวบ่งชี้หลักในการที่จะเป็นโรคตับในส่วนใหญ่นะครับแต่ก็ควรเป็นกาแฟดำที่ไม่ผสมน้ำตาลครีมจะดีที่สุดเลยครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผม ก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน